ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของ Twiggy Freestyle นะครับพอยแรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาการ cut หรือการตัดในลักษณะของซอย หรือลักษณะของการเลาะจอนหรือซอยเปิดหูนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนหลังหู หรือเขาเรียกว่าตัวคอเคลียร์นะครับ การนำพาหรือการเอาหลักการเนี่ยเขาเรียกว่าการตัดในแนวของการเชื่อมต่อ จุดต่างๆนะครับ อย่างเช่น cut ที่เราตัดตรงจอนไว้เรามาเชื่อมต่อในหลังหู หรือกึ่งของคอเคลียร์นะครับ หรือมาสร้างในลักษณะของกรอบหรือลักษณะของทรงใน body ในงานที่เรา cut หรือตัดในลักษณะของ crown area นะครับ หรือรูป heart รูปมงกุฎในโซนของซีกด้านหลังนะครับ ครับการนำพาหรืองาน cut ในการตัดในกึ่งของทวิกกี้มีอยู่ 2 จุดที่หลักนะครับหนึ่งนะครับก็คือจอนออกมาให้ดูถึงความเด่นหรือความผิวหวานนะครับสองนะครับก็คือท้ายทอยหรือตีนผมหรือรากผมออกมาให้มีถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์นะครับ ครับวันนี้ผมออนนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ KTO by Academy เอาแนวทางนะครับของงาน cut หรือการตัดนะครับ ในแนวของนะครับ ทวิกกี้ฟรีสไตล์มาเล่าสู่กันพอยลายแนวจากโซนของซีกด้านข้างอาจจะเป็นซีกด้านขวานะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ การนำพาหรือการเอาหลักการหรือเอา pattern หรือเป็นไกด์หรือลายในแนวลักษณะกรอบของทรง อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ จากเชื่อมต่อจาก crown area จากรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะโครงสร้างศีรษะเขาทุยนะครับ สุดท้ายเราจะจบได้ลักษณะของการเห็นโครงสร้างศีระนะครับหรือนะครับ body หรือหัวทุยนะครับครับอย่าลืมนะครับการทำงานในรูปแบบของเขาเรียกว่าวาง step นะครับ step by step นะครับหรือนะครับ before and after ก็คือก่อนหลัง เราจะเห็นนะครับการทำงานที่ในรูปแบบในลักษณะของการที่ไล่กรอบ หรือลักษณะของงานเชื่อมต่อนะครับ หรือเป็นลักษณะของการ repair เอาจุดต่างๆนะครับ มาไล่หรือมาเรียงหรือมา mix หรือมาผสมผสานกันนะครับ เสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของซีกด้านหน้า ซีกด้านหน้านะครับ จุดหมายก็คือการที่เราใช้ตัดเป็นผมในโซนของซีกผมม้านะครับ เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของการไล่หรือลักษณะของปลายหูนะครับ เสร็จแล้วเรามาพลิกมือหรือการสะบัด cut เพื่อการตัดหรือการปัดหรือการเสยออกมาให้ถึงลักษณะของความทุย สุดแล้วนะครับ จุดกลางก็คือ crown area back heart โครงสร้างศีระลายแนว หรือเป็นตัว center ในกึ่งของกึ่งกลาง เราวาง point นะครับ วางจุดนะครับ วาง step หรือการ run ชั้น หรือวางเป็นทีละ section 1 2 3 4 5 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงลักษณะของใบหูสองข้างนะครับ หรือกรอบลายชายแนวตลอดจนถึงปีกนะครับ อาจจะเป็นซีกซ้ายและซีกขวานะครับ เราดึงเราโน้มนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับ ให้มาอยู่กึ่งกลาง หรือลักษณะ ตัว center หรือกึ่งของ crown area นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาเช็คหรือการ trim หรือการเล็มหรือลักษณะของการไล่ในลักษณะของความทุย บางทีนะครับต้องยอมครับการ cut ที่ตัดไปแล้วนะครับ ขอบลายชายแนวบางสัดส่วนออกจะมาบานหรือชี้ หรือลักษณะออกมาเหลี่ยมนะครับ ออกมาไม่ได้สวยงามนะครับ ส่วนที่ดีที่สุดนะครับก็คือการ cut หรือการตัดในแนวของการที่เราไล่เก็บขอบเก็บลาย เก็บชาย เก็บแนว ตลอดจนการที่เรามีการ strobe cut หรือ run ชั้น หรือ drill หรือเจาะหรือเหลาลักษณะของปลายผมให้ออกมาได้ดูเด่นเด่นหรือลักษณะของความกลมกลืนกันนะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคนะครับของการ blow การไดร์การเป่าเซตหรือการจัดทรง การ dry แน่นอนนะครับออสลักษณะของการใช้ในลักษณะของตัว cooling หลอดลอนนะครับใช้ไซส์กลางนะครับนะม้วนหรือลักษณะของโซนของซีกด้านโหนกผม หรือลักษณะรูป heart รูปมงกุฎในโซนของซีกด้านหลัง เรานำพานะครับเราต้องการให้ดู body ขอบลายชายแนวหรือศีรษะ หรือโครงสร้างเขานับว่าให้ดูศีรษะทุยนะครับ หรือลักษณะของงานเช็คไปในตัว จุดหมายก็คือการที่เราเช็คในตัวความหมายก็คือการที่เรามาดูนะครับว่า ความทุยได้ตามที่เรากำหนดไหมหนาบางเป็นอย่างไรนะครับ ปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาเป็นอย่างไรนะครับ ครับวันนี้นะครับโจทย์ที่เราได้รับนะครับ นางแบบเขาบอกว่าเขาต้องการให้ดูศีรษะทุย อันนี้ออสจัดให้นะครับนะเสร็จแล้วนะครับเขาต้องการให้โครงสร้างสีละลายแนวหรือลักษณะของปลายผม ที่เขาจะต้องเดินทางนะครับไปต่างประเทศนะครับ เขาต้องการดูนะครับหรือรักษาที่บำรุงหรือนะครับจัดตกแต่งทรงเองได้นะครับ นี่เป็นหัวใจหลักนะครับ บางทีนะครับเราอาจจะไปเป็น week นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น one week one two week เนี่ย1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยบางครั้งอาจจะไปสระหรือการไป change แชมพูหรือไปทำลักษณะของรูปแบบต่างๆเนี่ย อาจจะไม่สะดวกนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการ cut นะครับก็คือการตัด 2 ก็คือการ change color ที่ออกมาได้สีถึงโดดเด่นนะครับ3นะครับก็คือการ permanent หรือการดัดนะครับ อันนี้แน่นอนครับเรานะครับเสริมสร้างหรือเอางานกลางนะครับ การ cut แน่นอนนะครับออสใช้หลักของนะครับ Toni and Guy นะครับออสได้มีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับเอาแนวทางนะครับของงาน cut หรืองานตัดในแนวของ Toni and Guy นะครับหรือที่ London Academy เอารูปแบบหรือการตัดในรูปแบบกลุ่มของสมบูรณ์แบบนะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพเราไปคู่ๆกันนะครับ ส่วนงาน change color แน่นอนนะครับออสมีการนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับเราเอาหลักการนะครับหรือเอางาน change color หรืองานทำเคมี หรืองานทำสีนะครับที่ปารีสหรือที่ L'Oréal de Paris นะครับมาเล่าสู่นะครับหรือมาแบ่งหรือมาปันหรือมาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนสายวิชาชีพ เราไปคู่ๆกันนะครับ อันนี้ขอคุยนิด ทุกท่านนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมหรือมาศึกษามาเรียนรู้กับอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy เหมือนกับท่านบินได้ไปที่ปารีสนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คืออ๊อดเอานำพานะครับ เอาความรู้ที่อ๊อดไปศึกษาที่ฝรั่งเศสมา apply เอาความรู้ที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษนะครับ Toni and Guy นะครับ มาแบ่งปันหรือมาแชร์ในแนวของงาน cut สุดท้ายเรามาจบด้วยเทคนิคของการ blow การ dry การเป่าเซตการจัดทรง เพื่อให้ทรงหรือลักษณะของรูปแบบทวิกกี้ hair freestyle ได้สมบูรณ์แบบออกมาได้ถึงความเด่น <coughs> หรือกึ่งของความสวยงาม ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับอ๊อดมีการ pan ไป 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับอ๊อดมีการ pan ไปทางช่อง TikTok ช่องทางที่ 2 ก็คือ Facebook Live Everyday นะครับ ช่องทางที่ 3 ก็คือทางช่อง Reel นะครับ ช่องทางที่ 4 นะครับก็คือลักษณะของงานที่เรา pan หรือแชร์ออกมาในรูปแบบต่างๆนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้อย่าลืมนะครับ TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับผมอ๊อดหรืออ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกอาจจะขั้นตอนแรกนะครับ งาน cut อาจจะดูขั้นตอนที่2 blow dry เป่าเซตอาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะครับอ๊อดมีการ pan ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสาร อาจจะเป็นเพราะว่าอ๊อดนะครับเคยไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเรานำพานะครับเอารูปลักษณ์ของงานในลักษณะของงาน cut หรืองานตัด หรืองานตกแต่งนะครับที่เราดีไซน์ออกมามีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับและยังมีทางช่อง YouTube นะครับเพียงพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับอ๊อดเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีนะครับหรือเป็นแชมป์ผมแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นตัวแทนของช่างผมไทยนะครับ ไปชิงแชมป์นะครับไปแข่งที่นะครับเวโรนาอิตาลีนะครับ เรานำพานะครับเอาหลักการของงาน world หรือเป็นงานผมนอกนะครับ หรือเป็นงานผมโลกนะครับ มาเผยแพร่หรือมาแชร์ หรือมาแบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพที่ชอบงานในกึ่งของเสริมสวยนะครับ ท่านอาจจะชอบเป็นลักษณะของ bridal makeup หรือเป็นงานลักษณะของงานโชว์นะครับหรือเป็นงานแข่งขัน ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในลักษณะของงาน hair show หรือเป็น hair piece หรือลักษณะของงานทำและฟรีสไตล์นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับอ๊อดมีการ pan ไปทางช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube หรือนะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube KTO by Academy อ๊อดมี pan ไปหลายขั้นตอนนะครับ สุดท้ายนะครับอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือช่อง Reel นะครับครั้งนี้เขา open นะครับให้เพื่อนให้น้องนะครับตลอดจนหลายท่านที่เข้ามารับชมลองศึกษาลองเรียนรู้ดูนะครับว่า นะครับทางช่องเรียวนะครับเขาต้องการที่ลักษณะของการให้ทุกท่านเผยแพร่หรือเอาเทคนิคของการทำงานท่านได้นะครับทางช่องเรียวนะครับ สุดท้ายออสก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจออสนิดนึงนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับ งานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทวิกกี้ฟรีสไตล์ในสไตล์ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ